บ้านซองมันบอกกลับ
เริ่มเริ่มเริ่ม
คิดกันจนบ่มี
ให้ไปเอง
มันโทรโทรมาบอกว่าถ่ายคลิปไปแน่ถ่ายคลิปไปแน่บ่มาถ่ายเอง
ไม่ได้ได้เฝ้าเด้อมือบ้านก็อาบน้ำให้หมามือมือก้อนก็ได้อาบก็ว่าไปอาบ
เรียกบ่รู้จักกลับมาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งมาเขาเจ้าทิดเหงาตายอยู่แล้วนี่แหม่บัดที่นี่
ปากกระเจ้าหมอท่านให้อาบเพราะว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง
ยายวันต้องเป็นคนอาบน้ำให้หมาบัดที่นี่จังไดเรามาบอกว่าถ่ายคลิปให้หน่อยถ่ายคลิปให้หน่อยมันถ่ายคลิปหยังยายวันจัดการด่าด่าด่าแมงนี่
อาบไปเขาสวยบัดนี้ยายโยกกับว่าให้ให้ยายบ้านหาร้อยบ่ต้องไม่หาร้อยเอาไปซื้อไดโรดบัดนี้อาบให้ก็เหนียวหมู่บ้านนี่ เป็นรวมแล้วเป็นเงินพันกว่าบาทกันไปอาบร้านน่ะเอาเงินไปซื้อใดมาเป่าหมาโลด มันก็บ่ได้นี่ มันก็ค่าแต่ไปเที่ยวอุดรไปเฮ็ดหยังบัดนี้มันยากแล้วกูสิเอาเม็ดท่องมันตะบ่บักบุญอีหยังก็บักกันมาอีหยังก็สตรอเบอรี่บ่อีหยังก็
เจ้าเจ้า
เขาเจ้าบ่เออ
สตรอเบอรี่ยังสตรอเบอรี่ยืนอยู่นี่
ที่เขาเจ้า
บักสตรอเบอรี่
เออมึงญาติได้ญาติได้เอากับอันแอดมินติขายปลาแดกเอาเงินมาซื้ออั่นเครื่องเป่าน้ำให้หมาเป่าขนให้หมาก็ได้
ยึดสองมันโหลด
ที่ยึดซ่องวุ่นวายบ่
เขาเจ้า
เขาจะ
เขาเจ้าบ่เออ
วุ่นวายเลยยืนอยู่นี่
โอ้ย
วุ่นวายนะ
เจ้ายายยายยายจะหาเงินซื้ออาหารให้อร่อยอร่อยนะลูกนะพ่อไม่กลับบ้านใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ดอนจังไหนมันไปลอกกรุงเทพพุ่น
มันไปไหน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบอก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  FC บอก บอก FC หนูเลยลูกว่าช่วยช่วยซื้อปลาแดกยายวันหน่อยเดี๋ยวยายวันจะซื้อขนมให้ข้าเจ้ากิน ซื้อเครื่องเป่าขนด้วยเดี๋ยวจะต้มอร่อยอร่อยแล้วทำปลาร้าสับด้วยสงสัยต้องเฮ็ดแบบนี้แล้ว มันบอกมาเบิ่งลูก
เบิ่งเต่าเนาะเขาเสียเงินจากไหนเรียกมา
ยายจะได้ นี่ เนี่ยอาบน้ำยายวันไปซื้อเองขวดละร้อยน้ำยาอาบผม
พาอาบน้ำหมากับบ่ได้
ไม่ได้ให้
เฮ็ดจังไหนบ่เลี้ยงจังไหนอาบน้ำหมาบ่ได้เฮ็ดจังไหน
อันที่ยึดซ่องสตรอเบอรี่บอก ยึดซ่องบักอันนี้นะ
โอ้ย
ยึดซ่องข้าวเจ้า
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หลายรอบแล้วนี่สตรอเบอรี่ยืนอยู่นี่
ที่ยึดซ่องข้าวเจ้า
เออ
เอาเงินมาซื้อขนมให้ข้าเจ้ากินนะลูกเนาะบอกบอกพ่อแบงค์เลย บักหลานบักหลาน อันบักหลานพ่อละพี่มันให้ย้ายอาบน้ำให้หมา
อ้าวเห็นยังก็เห็นรถใหญ่ข่อยขี้ข้าน
เน่เน่เน่ พี่เอาผ้าข้าเจ้าไหมเห็นยังเห็นรถย้าย เห็นยังเห็นรถย้ายพรมามาเบิ่งลูกพรมามาเบิ่งหลานบ่ล่ะครับพรมามาเบิ่งเจ้าได้แหมมันมามาเบิ่งเจ้าน่ะย้ายขายอยู่เด้อประเด็นจ้าย้ายจะขายประเด็นเอาเอาเอาเงินมาซื้อขนมครับยาสระผมนะลูกเนาะเอารถได้ให้รถได้มันสั่งบ่บักบักพอบักพอแบงนี่สั่งเลยผมสั่งมาแล้วล่ะ ครับครับยายยายยายจะยายเข้าใจลูกยายเข้าใจ
อืม
เดี๋ยวยายจะอาบน้ำให้อีกอาทิตย์หนึ่งหมอให้อาบน้ำ
อืม
แมนอยู่ยายหมอบอกว่ากินยาแก้กินยาพยาธิเลือดอหยังก็เม็ดเลือดอันอาทิตย์หนึ่งแล้วยายด้วยจังอาบให้ผมเด้อ
ไปนาลาได้แต่ว่ายึดกล้อง
ครับ ยายรู้แล้วลูก อันนี้บอกละอันนี้บอกปลาแดกแซ่บอ่ะดูสิเอายิ้มใส่ปลาแดกหน่อยเอาขอมือลูกขอมือขอมือ ขอมือหน่อย
อ่าถ้าถ้าปลาแดกแซ่บไห้มือเด้อ
นี่แหละยายขายเอาชื่อหนมให้ผมกินได้ยายอยู่ครับ ครับยายเสื่อยอยู่ดอก
ประแดกมีอยู่สามขวดจะเป็นขายไร
เอา เอามันอันแล้วแต่มันแซ่บก็ค่อย
คนตามสองล้านกว่าคุณจะมีประแดกสามขวด
เอาบักเจงบักเจงยังมาบอกได้เจงขันมันมันแสบยายกับที่ต้มไม่ตัวมึงนี่โง่เนาะเจงเนาะ
บอก ยาย บ่แม่นมัก
ที่เนาะล่ะ
มักสตรอเบอรี่อย่ามาเว้า
เออ บอกสตรอเบอรี่มึงอยังมาเบ้าเด้ขันประแดกกันได้แซ่บได้ก็อยู่เฮ็ดต้มไม่มันบ่เขาเจ้าว่าได้บ่
หาเงินเลี้ยงหมาเนาะเจ้าก็สู่ชีวิตแต่
เอ้ ย เอา
ขายปลาแดกหาเงินเลี้ยงหมา
เบิ่งดูเด้อาบน้ำเมื่อวานนี่ยายยกมาสิให้หาร้อยสองตัวกับพันหนึ่งยายว่าบ่ต้องให้ดอกเอาไปซื้อใดใดแบบเป้าหมาน่ะ อันนี้เอาใดคนมาเป่าเนาะแม่นอยู่ยายสั่งมันเนาะล่ะเนาะพ่อแบ่งเนาะเออโอ้เจ๋งไปหอมยายหน่อยลูก
แมนดูย่ายมาแต่
มายายขอมือเอายายขอมือ
เฮียออกปากเบิด
ยายยายขอมือหน่อยลูกมายายขอมือหน่อยมานี่ยายจะขอมือนี่ดูดิดูดิดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอ็ดวินตุ๊กติ๊กพาพาขายประเดกนี่ซื้อหาเงินซื้อขนมนะลูกขอมือหน่อยลูกสวัสดีครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
FC บอกโอ้บอกว่าเปลี่ยนยายกับ FC สวัสดีครับ ช่วยช่วยยายวันชื่อช่วยยายวันซื้อประแดกกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายวันจะได้ชื่อขนมให้ให้ผมกินนะ
บ่ได้เบิ่งเบิ่งว่าพยายามแล้วบอกแต่ว่าซอยสื่อซอยสื่อแต่เราบ่รู้ได้ว่าสื่อบอกไหนซอยสื่อ
เสียง
เอาอันนั้นเอ็นเอ็น
ความพยายาม
เอาบอกเจงมึงอยังงูอันนั้นเอ็ดวินตุกติกกับที่
เดี๋ยว
กับที่จัดการเอง
เสียงเขาเจ้าตอนตอนไหน
เสียงเขาเจ้าตอนนี้บ่รอขึ้นตอนพ่อแบง
เสียงเขาเจ้าตอนเข่าอ่ะ
เอาหมาเท่าแล้วไม่บอกเลยเราย่ายขนาดอะ
ตัดภาพไปทางบุญมาเนี่ยบุญไหวคืออย่างนี้
ตัดภาพไปทางนู้น
มันบุญไหวแล้ว อันขอบคุณนะครับ เด้อบอกขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนลูก
ขอบคุณไปขอบคุณผู้เพิ่นซื้อป่ะ
ขอบคุณครับผู้คนที่ซื้อ
เพิ่นบ่ทันได้ซื้อ
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังขอบคุณไปก่อนที่เพิ่นเบิ่งขอบคุณที่เบิ่งเด้อครับ เด้อบ่ซื้อก็ตาม
เออ
เนี่ย
ลูกบอว่าช่องเขาเจ้าคนตามอ่ะสองล้านกว่าใน
ถ้า ถ้าถ้ายาย
YouTube อีก
เออเออ
แล้วคนมาเบิ่งเจ้าดิพยายามขายปลาแดกดิ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยายโยถึงทูฟังบ่ต้องขายปลาแดกมักเงาะนะสมมักเงาะของยายยายที่ยายบ้านลงไปนะบาทที่นี่ เอาอันไปซื้อเมื่อรุ่นเขาเลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าบ่ได้ตั้งใจฮอเด้อขอโทษ ง่วงหลายง่วงหลายว่าจะเอาบักเงาะมากินได้ลงไปฮอเขาก็เลยขึ้นสมให้
ไปสิไปเสียแล้ว อยากนอนเลยหอบักงอใส่วันนี้
เอา แล้วว่าแม่
เออก็ให้เราบอกไป
ขอโทษเด้อว่าซั่น
เจ้าหลอกลวงผู้บริโภค
อันอันขอโทษเด้อเอาเอาเลยอันเอาไม่ซะเอาไม่ซะอันอยากนอนแห้งไรนางฮอก็เลยเอาบักเงาะมาสิมากิน ไปห่อใส่ใบตองมาขายเฉยว่ะ
อันคือคันพูดแล้วคนมันเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คลิปไปถ่ายคลิปด้วยพี่น้องไม่ใช่ว่าเราเบาหอนอย่าง เราซื้อบักเงาะมา เอ้ยเราเราซื้อแหนมสมมา
ซื้อสมสมสิ้น
เปิดออกมาเป็นบักเงาะบางทีจะได้ลงคลิปไปใน TikTok มันเป็นไวรัลคนเบิ่งหลาย คนเบิ่งเกือบล้าน
สมสิ้นซื้อสมสิ้น
คนเบิ่งเกือบล้านมาที่นี่ อันแม่ค้าเพิ่นเห็นคลิปเจ้าของเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นขอโทษเพิ่นอยากนอนว่าซั่นเพิ่นเลยหยิบบักเงาะมาใส่ผิดอ่ะก็ให้เพิ่นบอกแต่ว่าพี่น้องก็น่าจะเข้าใจอยู่รู้อยู่
ก็บ่เป็นอย่างเงินข้าวบาทเออ พี่น้องเอ้ย อันไปสวนยางมือเนี่ย ไปซื้อสมสองห่อสมซีนสองห่อไปนั่งไปสวนยางกับผัว เดี๋ยวหนาเด้อ
นี้อยู่เดี๋ยวนี้
มาที่เรียน ไปเปิดออกห่อหนึ่งเป็นสมสิ้น ไปเปิดออกห่อที่สองยะสบาตัวเนี่ยกันมาตัวไอ้ฟ้าพาหัวรถเป็นบักงอหน่วยเดียวเศร้าบาทเนี่ยมุจะว่า
เขาไม่เบิ่งงานแล้ว
น้องน้องไฟนิ้ว
ถ้าบาทบ่ได้สิมาหาตัวผู้บริโภคบ่ได้
สบาย เพิ่นมาเพิ่นจากนอน
ได้หยิบบักเงาะมาใส่เอาก็สิแพ็คแล้วก็สินู่นนี่นั่นแล้ว
สวยสวยเอาสวยสวย เอาสวยขายน้ำปลาร้าก็ได้ลูก
คือสิบ่รู้นะ
สวยขายน้ำปลาร้าเนาะ
บ่ได้ว่าเพิ่นดอกนะบ่ได้ลง location เพิ่นดอกแต่เพิ่นร้อนนะ
ยายอาบน้ำให้หนูเอาเร็วเร็วสวยจะขายน้ำปลาร้าละสวยสวยนี่ลูกอ่ะสวยสวยช่วยขายนี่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 แม่มันไม่ตียายงไม่ตียายงไม่ตีลูก มันมาฟ้องยายยงยงนะ
บอกว่าให้ตุกติกอัน อันทายเบิ่งมันหาม มันหามเขาเขาวเหนียวว่าหันมันกัดเลย
ยายยง ยายยงไม่ตีอันนี้
มันกัดหาง
อันอันนั้นขอมือขอมือขอมือช่วยช่วยช่วย
บ่ทางไหนผู้หนึงก็สิขายปลาแดก
ขาย อัน
ผู้หนึงก็สิห้ามหมา
ซื้ออันซื้อน้ำปลาร้าอันอันซอยเขาสวยได้ด้วยจ้าเด้ออันย่ายที่ได้อันมีเงินซื้อสบู่อาบน้ำให้สวยหอมหอมๆยายซื้อมาขวดละร้อยบ่หอมเลยเอาขายน้ำปลาร้าเฮาก็ต้องไปวุ่นวายสตรอเบอรี่แล้วอันซอยขายซอยขายเมืองเมืองยายมาอาบน้ำให้เด้งเด้อีวันอันนี้ซอยชื่อให้ได้จ้าเด้อนี่ นี่ของยายของยายวันกับของเอ็ดมินตีก
บอกแบงมึงคลิปนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บมันสิกลับบ้านแล้ว
อืม
กูบ่ให้ยึดซองแล้ว กูกลับมาเฮ็ดเองแล้ว กูนายเยอะมาก
ไหนไหนดูที่ไหนดูที่เมื่อวานอาบน้ำนี่
แล้วสู่ชีวิตเราประเดี๋ยวสร้างหัวแล้วยางอ่อมเพี้ยนอยู่
เนี่ยเมื่อวานอาบน้ำขายสามขวดเอาตัวนะลุงเนาะขายสามขวดก็ได้ค่ายาสระผมเนาะ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
อ่าเอาเอาอีหลีแล้วซื้อได้หมองได้น้ำปลาแดกนี่
ที่ใดหมองใดต้องต้องเอ็ดมินตุกติกแก้มันบอกว่าเปลี่ยน
แอดเลเวลสิบเอ็ดมายาย
ฮะ
แอดเลเวลสิบเอ็ด
แอลเวลสิบเอ็ดซื้อได้ที่
เดี๋ยว
ซื้อได้ที่แอปโลเวลสิบเอ็ดบอกดีๆบอกดี
บอแอดเลเวลสิบเอ็ดเดี๋ยว เดี๋ยวให้เก่ง เอ่อ ทิ้งอย่างก็ เดี๋ยวให้เก่งใส่ไลน์แอดไว้ให้วาสัน
ๆซื้อได้ที่แอดโลเวลสิบเอ็ดเดี๋ยวให้ให้เจงทิ้งอะไรนะ
ทิ้งไลน์แอดไว้ให้
ทิ้งรายแอดไว้ให้นะคะ
ที่หน้าจอนะคะ
ที่หน้าจอนะคะ
แม่ค่ะกูกระสู่ชีวิตค่ะ หาเงินเลี้ยงหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปถ้า ถ้าอันนี้อร่อยเลยเดี๋ยวยายวันจะทำปลาร้าสับให้กิน เดี๋ยวจะให้ให้ดูตั้งแต่เริ่มทำนะความสะอาดจะอร่อยมาก
อืม อืม
นี่ปลาร้าเพชรบูรณ์มาต้ม ต้องลงทุนขับรถไปซื้อที่นู่นปลาร้าบ้านบึงการไม่อร่อย
พอพอพอรำคาญเรารำคาญเราขัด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 เราบอกดูแล้วขัดขัด.
ทาง